สวัสดีครับ ผมสามารถนะครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตการตรวจเช็คเครื่องซักผ้า ที่ มอเตอร์ปั่นนะครับ ปั่นซักไม่มีแรง วิธีตรวจเช็ค แล้วก็การซ่อมเลยนะครับ เป็นยังไงเรามารับชมกันได้เลยนะครับผม เครื่องซักผ้าตัวนี้นะครับ เป็นแบบสองถังนะครับผม ลูกค้าแจ้งมาว่า ถังซักนะครับ ไม่มีแรงปั่นนะครับ ใส่ผ้าแค่ห้าตัวสิบตัวก็ปั่นไม่ไหวแล้วนะครับ ตัวถังตัวนี้นะครับ ก็ทำการเช็คเบื้องต้นนะครับ เปิด อ่า นี่นะครับ หมุน แต่นี้เราสันนิษฐานนะครับ ว่าเป็นจาก สายพานนะครับ เนื่องจากซักผ้าเครื่องซักผ้าตัวนี้เก่าแล้ว เดี๋ยวเราลองถอดตัวเช็คกันนะครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับ แล้วก็ถอด พวกสกรู ยึดพวกนี้นะครับ สกรูฝาหลังนะครับ ออกก่อน เพื่อที่จะเปิดฝาหลังออกนะครับ ถอดสกรูฝาหลังออกหมดแล้วนะครับ แล้วก็ถอดฝาออกนะครับ พอถอดฝาหลังออกนะครับ เราก็จะเห็น ภายในนะครับ เป็นพวกมอเตอร์ขับ ถังปั่นซักนะครับ เราสันนิษฐานไว้ว่าเป็นที่สายพาน หย่อนนะครับ ต้องมาดูกันว่ามันเป็นจริงไหมครับ อันนี้ก็ ดูนะครับ สายพานแบบ หย่อนมากนะครับผม นี่นะฮะ หมุนดูเลย หลุดชัดๆเลยนะครับ แบบนี้ก็จะทำให้เครื่องซักผ้านะครับ ไม่มีแรงที่จะหมุนหมุนปั่นผ้านะครับผม นี่เราก็ทำการ ดูเบอร์สายพานนะครับ แล้วก็ถอดเปลี่ยน นี่เราก็ถอดเปลี่ยนสายพานนะครับผม วิธีง่ายๆก็ใช้มือครับ ใช้นิ้วอ่ะดันขึ้น แล้วก็หมุน หมุนมอเตอร์นะครับผม เนี่ยก็หลุดออกมาแล้ว ถอดง่ายนะครับ เพราะว่าสายพานมันหย่อนนะครับ มันก็เลยถอดง่าย ทีนี้เรามาดูเบอร์ ดูเบอร์สายพานนะครับ อ่า ก็จะมี ตัวนี้นะครับเป็นร่อง แล้วก็ขนาดของสายพานนะครับผม นี่เป็นยี่ห้อของสายพาน อ่าร่อง เอ็ม แล้วก็ขนาด ยี่สิบเอ็ด นะครับ ตัวร่องกับตัวเบอร์ต้องให้เท่ากับของเดิมนะครับผม ไม่งั้นถ้าสมมุติว่าร่องใหญ่ไป แต่เบอร์เท่าเดิมอ่ะมันก็จะล้าง เข้าร่องตัวนี้ไม่ได้นะครับ เข้าร่องของตัววูเล่นะครับไม่ได้ มันก็จะล้างทำให้ถังเราแตกได้นะครับผม ดีที่สุดก็คือเลือกให้มันตรงเบอร์ครับ พอเรารู้ว่าสายพานเบอร์อะไรนะครับเราก็ ไปหาซื้อตามร้าน อุปกรณ์อะไหล่เครื่องซักผ้าหรือว่าเครื่อง ไฟฟ้าต่างๆนะครับ อันนี้คือคือสายพานเส้นใหม่ เดี๋ยวนี้ก็คือสะดวกจะเป็น สั่งผ่านออนไลน์นะครับ ตาม แอปช้อปปิ้งต่างๆก็จะมีแล้วนะครับผมไม่ต้องไปวิ่งหาเอง อันนี้เปรียบเทียบสายพานเก่ากับสายพานใหม่นะครับผม นะสายพานเก่า มันจะเป็น แบบ เรียบๆนะครับผมเรียบๆลื่นๆ เทียบกับของใหม่ก็จะเป็นแบบ มีแบบ อ่าความเหนียวนะครับ ของเนื้อสายพานอยู่ แล้วก็ นี่นะครับสายพานเบอร์เดียวกันแต่ ขนาดมันก็จะ เหลื่อมๆกันหน่อยนะครับ เส้นบนคือเส้นที่เป็นของเก่านะครับผม มันจะยาวกว่าเพราะว่ามันใช้งานมานานแล้วก็ยืดแล้วนะครับ โอเค เราก็มาใส่กันเลยนะครับผม แล้วก็มาเริ่มใส่สายพานใหม่กันเลยนะครับ นี่นะครับ ใส่จาก ข้างล่างนะครับผม ใส่อ่าที่ตัว ผู้เล่พลาสติกนะครับที่ใต้ถังก่อน แล้วเราก็ดึง ดึงสายพานมานะครับ เข้าร่องตัวนี้ ฝั่งหนึ่ง เราก็หมุนนะครับ เนี่ยฮะ ถ้ามันหลุดฝั่งนี้ แล้วก็ง่ายๆครับใช้นิ้วกดไว้ให้มันเข้าร่อง เราก็หมุน หมุนนะครับ ดูให้มันเข้าร่องพอดีนะครับผม ทางสองฝั่ง นี่นะ สายพานใหม่เรา มันจะแน่นนะครับ แล้วใช้มือกด ก็จะยุบแค่นิดเดียวนะครับ โอเคเราก็ลองเปิดดูกันเลยนะครับผม การทำงานของมอเตอร์ กับชุดสั่งถังซักนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็เป็นการ จบการเปลี่ยนสายพานนะครับ แล้วก็มาประกอบฝาหลังนะครับ เป็นอันเสร็จงานนะครับผม อะไรก็เราก็ใส่ฝาหลังกลับคืนนะครับ ขันสกรูเข้านะครับ ให้ครบตามเดิม อ่าแล้วนี่ก็เสร็จสิ้นการซ่อมเครื่องซักผ้านะครับผม อาการ ถังปั่นซักไม่มีแรง ปั่นซักผ้าห้าตัวสิบตัวก็ไม่มีแรง ก็ทำการเปลี่ยนสายพานนะครับ สายพานหนึ่งเส้นก็ราคาประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ บาทนะครับผม ก็ เดี๋ยวนี้สะดวกนะครับ สั่งซื้อ ผ่านช่องทางออนไลน์ได้นะครับ ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าเมื่อมีอะไรดีๆมานำเสนอนะครับ วันนี้ผมก็ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ